ต้นสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาญาโยมพุทธบริษัทและบรรดาเพื่อนบิณุส,สมาเนนผู้นั่งรับฟังสำหรับวันนี้เป็นวาระที่สองที่ผมมาพูดกับบรรดาท่านทั้งหลาย <c oughs> เรื่องของมนโนมยิทธิความจริงผมก็จำวันที่ไม่ได้นะเทปก่อนผนะก,ก็ว่าทรงเดชไปเท่านั้นเอง จะไม่ได้เพราะนี้มันป่วยจริงๆเป็นนว่าวันที่ก็จยขอยกไว้ก่อนเดือนกรกฎาคมเพราะเขาขออากาศเปิดดูหน่อยว่าเดือนกรกฎาคมนี้มันวันที่เท่าไหร่ขึ้นสองข้ามเดือนแปดตอนนี้มันบันที่เท่าไหร่วันที่สิบหกหรือสิบเจ็ดมันเดยันเดย์อาเอาละเป็นว่าเป็นวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมแน่ เ <c oughs> ปน็นนว่าเทพก่อนก็เทปก่อนเนะี่ยพูดเขาก่อนคงไม่ผิดเพรามเป็นวันที่สิเจจริงๆก็เดาๆนะวันนี้ป่วยมากป่วยมากตอนเช้าลุกไม่ก็ขึ้นมีพระมหาวิจิตเจอกุลสีวิสีอะไรวิสุทธิเสพงวิสแล้วก็สีวิสุทธิโมลี เจ้าคุณบิมน้วก็มาหาทองดํานี่ความจริงชื่อท่านดีผมจาไม่ได้แต่เรียกเนนดาเนนดาเป็นมหาบดีนก็เรียกดำเรื่อยๆท่านมากันแล้วก็มีแขกมามีญาติโยมมาจากมามามาจากนกคนปรปฐม <c oughs> สัมพรานคนรถหนึ่งก็ลงรับไม่ได้นี่ป่วยมาก ก็เป็นว่าท่านจะมีกับเสียกําลังใจหรือเปล่าผมไม่ทราบแต่ผมก็บอกท่านป่วยพราะเดินงง <c oughs> ไม่ลงไปรับแขกนี่บรรดาญาโยมพุทธบริษัททราบไปด้วยนี่ท่านมากันตามเวลายัางรับไม่ได้หากว่ามานอกเหนือเวลาไม่รับก็จะหาว่าหญิงเลยนะให้ด้ความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าผมเนี่ยแก่แล้ว ในเวลาพักผ่อนมันก็ไม่มีเช้าก็เครียดกลางวันก็ต้องรับแขกถึงสี่โมงเย็นไม่มีใครก็พูดก็พูดคนเดียวไอ้พูดคนเดียวนี่มันเหนื่อยเหลือเกินแต่ว่าเพื่อธรรมะผมพูดตาหาวาหาหมอดูแล้วก็จริงแหละผมไม่เอาด้วย <c oughs> หาหมอดูหาหมอรกักษาโรคผมก็จะให้น้ำเกลืออยู่เสมอแพื่อต้องให้น้ำเกลือ <c oughs> <c oughs> ผมจะไปรกักษาโรคขาใครก็หาย เกื่อวความวันนี้ก็มาดูความเลวของผมอีกเลวเบื้องต้นยังไม่พูดกันนะในตอนต้นก่อนที่จะเรียนอาจารย์สุขท่านก็นมา <c oughs> จะลืมว่ามาวานี้พูดกันถึงว่าคนเขาทำบาปคือกินเหล้าแล้วไม่ได้สมาทานศีล อยู่ๆเขาก็ทํากันไปนรกปปรปสวรรค์ได้ทัานเห็นความเรวความเป็นพระของผมไหมมันเรวจริงๆผมเป็นพระไม่สามารถจะทําได้นี่ผมเร็วมากความจริงเรื่องส่วนตัวก็ผมทําได้แต่ว่าผมให้คนอื่นเขาไปไม่ได้ <c oughs> แนะนําญาติโยมญาติโยมก็ไม่เข้าใจ อันนี้ไม่ใช่โยมเลวผมเลวไม่สามารถจะแนะนำโยมได้ <c oughs> <c oughs> ผมรู้สึกว่าผมเสียศักดิ์ศรีจะทำผ้ากาเสาพัดเสียศักดิ์ศรีมากต่อมาพอเริ่มจะเข้าจะเรียน <c oughs> ก็พอดีเหลือไปเห็นคนทอดแหอยู่สองคนเป็นชายหนุ่มแล้วก็มีพัญญาถือท้ายเรือก็เลยเรียกสองคนเข้ามา พอสงคนเข้ามาแล้วบอกกรุณาอาบน้าอาบท่าเสีย <c oughs> ถามเตว่าทอดแหวันหนึ่งได้เท่าไหร่เวลานั้นค่าก็งเงินสูงเตก็บอกว่าถ้าได้มากถึง20บาทบางวันก็ขายได้ประมาณ10บาทเลี้ยงตัวได้เือเวลานั้นเขาสารถังนั้นก็จะไม่ค่อยเต็มบาทดี90สิบงค์ เป็นค่ากับเข้ารู้สึกทว่าเธอมีรายได้ดีบอกถ้าอย่างนั้นแล้วก็รายได้เธอได้แล้วเท่าไหร่ก็ช่างเธอยี่สิบบาทฉันจ่ายให้ขอพิสูจน์ผลความดีสักนหน่อยได้ไหมเขาถามว่าพิสูจน์อะไรก็บอกอาจารย์สุขจะสอนให้คนไปสวรรค์เป็นนรกได้เธออยากจะเห็นไหมเธอรู้สึกว่าดีใจ <c oughs> แตาการหากินการฆ่าสัตว์ชีวิตบรรดาญาโยมพุทธบริษัทและเพื่อนวิสูตรสมเน,นยายายาตาหนิกันเขามีความจําเป็นคนเขาต้องการดีเหมือนกันแต่ว่าเขาจะดีจริงๆด้าน,นที่ต้องไม่ไม่ต้องฆ่าสัตว์ชีวิตเนี่ยเขาไม่มีกินเขาก็มีความจําเป็นอย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าไม่ทรงตําหนิในจนุน ในจุนฆ่าหมูตั้งเยอะเลี้ยงพระสงฆ์วันนิพพานถวายพระพุทธเจ้าโดยพระพุทธเจ้ากลับยกย่องสรรเสริญทายเขาในจุนว่ามีผลเลิศแล้วก็มีคนมากมายที่มาเข้าหาพระพุทธเจา้ามาเฝ้าเจ้าฟังเทศจบเป็นประโสดาบ้างเปืนอารหันบ้างท่านนั้นหลายเหล่านี้ก็ทําบาปมาก่อนไม่ใช่คนไม่มีบาปอย่างท่านองค์รีมาในฆ่าคนยิงยิงยิงอยู่ แต่องค์สมเด็จพระบรมครูก็ไม่ทรงรังเกียจทรงคราองค์พันองค์ที่มานจนเป็นพระอรหันต์นั่นก็เป็นได้ไม่นานฉะนั้นเรื่องอาชีพอย่าตำหนิกันเขาทุกคนต้องการดีแต่ว่าการเลี้ยงตัวมันไม่ดีไม่มีทางอื่นต้องทำอย่างนั้นถ้าพราะว่าเขามีทางอื่นทำเขาจะทำ เว้นไม่แต่ว่าคนที่แนะนำแล้วไม่เห็นด้วยถึงกรรมที่เป็นอกุศลให้ผลหนักอันนี้ก็ต้องเห็นใจเขาเหมือนกันอย่าได้ตรงจงคิดถึงตัวเราบางครั้งไม่มีความจำเป็นต้องฆ่าสัตว์เราก็ฆ่าบางคราวไม่มีความจำเป็นไดหยิบของคนอื่นโดยเขาอนุญาตเราก็หยิบบางคราว เราก็เจ้าโชว์เริ่มนึกถึงศีลธรรมด้วยความดีด้วยประเพณีนิยม <c oughs> บางคราวอยู่ดีๆแล้วก็พูดปดมเทเหโกหกเพื่อนเขายัางได้บางครั้งนึกสนุกคนมาถือประเพณีเป็นสำคัญจะทำบนบ้านแล้วเจอหน้าเพื่อนเราก็เลี้ยงเราอย่างนี้ก่อนที่จะพูดว่าใครพูดดูทั้งตัวเราซะก่อนเราก็ยังดีไม่พอ อย่างผมก็ไม่กันเป็นฆราวาสเนี่ผมก็เร็วมากผมดื่มสุรายาเมาไม่เป็นไม่เป็นจริงๆผมไม่สูบบุหรี่ผมไม่รักไม่ขโมยไครแล้วก็ผมได้ความรักนี่ต้องคิดนะผมก็ต้องเข้ากับตัวเองเวลานั้นว่าผมไม่ได้ไปปล้ำใครไม่มข่มขืนใครก็มีคนก็ตกลงด้วยนี่ เขาตกลงโปร่งใจตกลงมอบกายถวายตัวผมก็ต้องยอมรับผมเป็นผู้ชายต้องมีความเมตตาปราณี <c oughs> ลูกผู้ชายถ้าขาดพรม,มิหารสี่ขาดเมตตาความรักขาดกรุณานความสงสารไม่เกิดกูลสงเคราะห์เพื่อนหญิงที่เป็นเพศอ่อนแอและโลงความน่าไม่ด้านท่าวุชาย ความรักที่เกิดในใจเธอก็จะเศร้าหมองนี่พูดอย่างคนผ่านสมัยโน้น <c oughs> ผมก็เอาตกลงรักก็รักไม่รักเฉยๆถ้ารักก็ต้องรวมรักต้องสนองความรักให้สมบูรณ์แบบถ้ารักเฉยๆไม่สมบูรณ์แบบก็แค่นั้นนะปฏิบัติตนไม่ครบถ้วนอีกข้อน,นี้ผมยอมรับว่าผมเลว ก็เลวทุกเร่งแล้วมาอีกทีหนึ่งการฆ่าสัตว์แต่ชีวิตอันนี้ผมจําได้ว่าตอนได้เกิดมาผมถูกบังคับให้ฆ่าปลาประมาณหกตัวแต่ว่าถ้ากระโจนผู้ร้ายนี่ผมเอาอีกนี่มันก็เลวเมื่การชีวิตเขาเข้าก็รักรวมความว่าความเลวของผมก็มีมากฉะนั้นคนใดที่เขาเลวผมต้องคํานึงเรื่องนี้ก่อน เขาจะเลวขนาดไหนก็ตามเราก็เคยเลวมาอย่างเขาเหมือนกันบางอย่างที่เราไม่เลวอย่างเขาแต่เราจะพึงเข้าใจว่าเราดีเราก็ยังมีความเลวรวงความมาเกิดมานี่เราเลวพอมาบทพระผมก็เลวอีกเลวมากมากที่กินของญาิของโยมญาติโยมเลี้ยงทุกเสียงทุกอย่างตามที่กล่าวมาแล้ว ผมไม่สามารถจะสนองให้ญาติโยมเห็นรู้จักสวรรค์นรกจริงๆได้น,นี่เร็วจริงๆเพราะความเร็วของผมจึงต้องกระเสือกระสนใช้เวลาถึง23ปีเพื่อจะหาทางสนองความดีของญาติโยมพุทธบริษัทคราวนี้มาพ่อสองคนพร้อมยอมรับว่าจะจายย่ายเงิน,นให้คนได้20บาทมันก็เป็น40บาท เตคนที่นั่งที่นั่นประมาณ20คนเขาเป็นคนรวยเขาบอกว่า20บาทถ้าคุณเจ้าไมาต่ตรงใจครับผมพร้อมออกให้เลยขอให้สองคนมั่นใจเขาฟักเงิน20บาททันทีมอบให้เลยให้พญญามีเข้าใจชื้นเป็นของธรรมดาผมเนี่ยก็เคยจนมาก่อนแต่นีนี้มก็ยังไม่รวยแต่เวลานี้รู้สึกรวยๆหน่อยละ รวยอะไรไหมรวยความดีที่พระพุทธเจ้าให้ภูมิใจว่าแม้จะมีสมบัติเล็กน้อยก็ยังภูมิใจได้คือมโนยิทธิสามารถจะแจ,จกจ่ายกัมมัดาญาโยมพุทธบริษัทได้ถึงแม้ว่าผมจะมีความสามารถอย่างเป็ดๆจะดีเท่าพระอรหันต์ท่านไม่ได้ไม่เป็นไรยังไงยังไงไให้ญาโยมไหลเห็นเงาสวรรค์เหเงาพรหมโลกเห็นเงา,เน,เงานิพพาน เิงเงานรกเปลตสุรกายได้ดอนวอดิตนาคตได้เท่านี้พอใจผมถือว่าผมรวยอย่างคนเจวโเรจ้างคนเจวเรืจ้างข้ามฟ้าแล้วไปไหนก็ตามท่านได้มา20-30บาทสมัยโน้นครับปลื้มใจมากกว่าวันนี้รวยผมก็รวยประเภทนั้นไม่ใช่รวยมหาแบบมหาเศรษฐีแต่นี้มาพูดเข้าเรื่องเวลาจะหมดปีกแล้วพ่อสองหน่มพร้อม ถ้าคนนั้นหลายลนั้นก็หาเครื่องบูชามาครบดอกไม้สามดอกดอกละสีแล้วก็ทูบสามดอกเทียนหนักบาทหนึ่งเล่มได้เขียนน้มโมทยะใส่กระดาษแล้วก็ปิดตาเริ่มนั่งกคุครบอาจารย์สุขก็บรรยายความตามไทยให้เธอปฏิไม่ได้สอนอะไรให้ภาวนาเลยวนันมะพระทะ ปรเดี๋ยวเดียวไม่ถึงสิบนาทีสองคนเตรกาศว่าเร็วแสงสว่างพุ่งปราดออกแล้วครับอาจารย์สุขถามว่าเธอต้องการเห็นนรกหรือสวรรค์คนบอกว่าผมทอดปลาเมื่อกี้นี้เวลานี้ผมก็ไม่คิดถึงปลาละแต่ว่าถามอย่างนี้ผมก็เลยอยากจะรู้ไอ้การทอดแหทอดปลามันไปไหน อาจารย์สุข้อยไปสำน,นักพยายมไปถามได้ว่าโทษที่มีอยู่มันถึงไหนแต่พยายมก็บอกว่าโทษของเธอทั้งหมดประมวลแล้วนะถ้าเธอตายเวลานี้เธอต้องตกนรกขุมที่หกหลังจากนั้นต้องผ่านบริวารสี่ขุมมาเข้าขุมที่ห้าที่สี่เหมือนกันผ่านสี่ขุมเหมือนกันแล้วก็มาผ่านยมโลกินนทนกเป็นเปรตสุรกายหมด เป็นสติฉันเป็นสัตว์ฆ่าสัตว์เท่าไรต้องเกิดเป็นสัตว์ประเภทนั้นให้เขาฆ่าจนครบตัวแล้วก็เป็นสัตว์พิเศษอีกต่างหากจริงจะมาเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นคนง่อยคนเปี้ยจนนลายฉลาดพระโทษปานาติบาตเธอตกใจหน่าสิบก็พระอาจารย์สุขให้ถามพระยาโยมว่า,า,มาผมทำยังไงครับทึงจะพ้นบาปที่จะพ้พนโทษทั้งหลายเหล่านี้ พยายมท่านกะบอกว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเธอจะดีถ้ามีทางไปสวรรค์ถ้าเธอมีศีลห้าบริสุทธิ์ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าไม่ลืมชีวิตว่าจะตายตั้งใจว่าเฉพาะว่าเราจะไปนิพพานท่านสอนอารมณ์ปรโสดาบันเลยคนนั้นกราบท่านอาการกราบที่โนนแล้วก็ข้างตัวที่นี่ก็แสดงอาการกราบ ร่างกายก็ความกรสดงการกราบเรียบร้อยที่โน่นทํำยังไงที่นี่ก็ทําอย่างนั้นเพราะว่าจิตกับร่างกายตอนให้โยงกันไว้วันนี้สุดเขาก็ถามว่าการปฏิบัติอย่างนี้ผมมีความดีพอจะไปสวรรค์ได้ไหมครับพระยาโยมนันบอกเจตนาร้ายเธอไม่มีเธอทำเพ่อความจนบีบังคับเวลานี้กําลังจิตเธอเป็นกุศลมีมีวิมานเป็นที่อยู่ให้ขึ้นไปด้านสวรรค์ เทขอร้องอาจารย์สุขวาอยากไปสวรรอาจารย์สุขก็เลยบอกว่าให้ลาพยายมเสียเมื่อลาแล้วก็ตั้งใจนึกถึงพระอินทร์ก็เห็นพระอินทร์ท่านมาครับประกาศพระอินทร์มาแล้วก็ขอตามท่านไปว่าความดีที่ทําเวลานี้ไปไหนพระอินทร์ก็ท่านก็บอกว่าท่านพาไปบอกความดีที่ทําเวลานี้มันเป็นฌานสมาบัติ อันนี้ไม่พักก่แค่สวรรค์ต้องไปพรหมโลกถ้าให้รักษาความดีอย่างนี้ไว้ถ้าจิตมันเลวลงมานิดหนึ่งถ้าเวลาจะตายเธอจะค้างที่สวรรค์ถ้ากำลังใจขนาดนี้จะไปพรหมโลกท่านก็พาไปไปดูวิมานของเธอที่พรหมถ้ากำลังใจแบบนี้นะวิมานอันนี้จะอยู่ชั้นที่เก้าก็แสดงว่าขอโทษจะอยู่ชั้นที่สิบ แสดงว่าเวลานั้นเธอ,อยังติ้นปรึปรับอยู่ก็เป็นชานสี่ขั้นหยาบเธอดีใจมากเห็นวิมานผ่องใสสวยสดงดงามพอขึ้นไปท่านนั้นแป,ปลว่าร่างกายเธอประกาศลงมาเลยว่าร่างกายเธอเปลี่ยนว่าเวลานี้ร่างกายผมเป็นพรหมหมดแล้วครับเหมือนพรมทั้งหมดสวยสดงดงามมากเธอปลื้มใจมากสดชื่น หน้าตายคข้งนี้เธอก็สดชื่นไอ้ข้างน้นดีใจข้างล่างก็ดีใจด้วยเพราะจิตมันโยงกับร่างกาย <c oughs> พอเธอต้องเที่ยวไปในที่ต่างๆจบพอจะจะกลับผมก็อยากจะไปสูตรเวลานั้นพออยู่วัดบานุงพอพออยู่วัดบานุงโคก็ถามเธอว่าพอจะสุขให้เธอไปที่กุติผมเสียมีอะไรบ้างกุติผมรูปร่างเป็นยังไง เธอไม่เคยรู้จักผมมาก่อนเลยเธอบอกถูกหมดของอะไรที่มีความสําคัญพอผมจําได้ทาของสิ่งนั้นอยู่ตรงไหนลลกษณะเปไปยังไงเธอบอกถูกหมดโกติกว่จยเข้าถึงห้องนอนมีประตูกี่ชั้นในโกติมีลลกษณะเปไปยังไงมีฝาเท่าไหร่มีหนาต่างเท่าไหร่เธอนับเรียบร้อยไปไปมาย่องนับฝาต่างในกระเป๋าผมเข้าสิ ก็บอกว่าฝากตังในกระเป๋าเขาผู้คเจ้าเวลานี้มีอยู่สามสิบบาทนั่นแหละครับในยม่มตรงเป่งเลยเป็นนว่าชาวบ้านเขาหาตึงถามจริงมาบอกจริงเขาหากันใหญ่เขาบอกสามมีสามสิบบาทอีตอนนี้ถึงจะบ้านเดือดร้อนมึงก,ก,ก็ควักกูควักเป็นน้ำาบบวันนั้นได้จริงๆสี่ร้อยบาทเสษ็จี่ผมไม่ได้ขอเขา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 ,เขาสงสารผม พ่าพระขนาดนี้มีสตังค์สามสิบบาทแล้วเขาบอกตามปกติจริงๆแล้วมีสตังค์ประจํากระเป๋าว่ายี่สิบบาทเป็นประจําเหลือจากนั้นทำอาหารเลี้ยงพระบ้างก่อสร้างบ้างวัดบกฟองได้ไม่เท่าไรก็ตามจ่ายหมดจะเหลือคงตัววยี่สิบบาทถ้ามีความจำเป็นไปไหนมันติดยากไปไปได้ทันทีเท่านี้ก็บอกมีเท่านั้นเลยบอกทันพอแล้ว นี่ระบรรดาเพื่อวิสูตรสมณเณรที่ผมคุยให้กับท่านฟังไม่ใช่โอโอดนะว่ามักน้อยผมมีความรู้สึกอยู่เสมอตามความเป็นจริงเห็นเพื่อนเพื่อนที่ตายไม่มีใครขอนอะไรไปได้เลยและก็ผมย่องไปดูนนรกแล้วชีวิตของผมผมตกนรกมาหลายขุมตั้งแต่ขุมที่หกขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเรียบผมเคยผ่านมาหลายวาระก็เข็ด นีนอยากให้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทรู้บ้างเมื่อเธอเลิกจากการเจริญกรรมฐา,านเป็นที่พอใจคนนั้นหลายเรานั้นก็นประกาศเลยว่าตอนนี้ไปฉันจะให้เข่าสารคนละถังมีคนหนึ่งพูดต้นหนึ่งเดือนอสสีสามสีอีสามสี่คนฉันก็บอกฉันให้เธอคนละถังเหมือนกันรวมความว่าเธอมีโอกาสได้เข่าสารคนละกระสอบถ้าหาาไม่ถอดแห่เธอบอกไม่ทอด แล้วก็เขาจะให้เป็นเงินเดือนคนละ20บาทต่อหนึ่งเดือนเธอพอใจเพื่อเป็นค่ากับค่าเวลานั้นครูประชาบาลบางทีบางคนเด้เงินเดือน8บาทก็มี4บาทก็มีใน10ไเดือนินเดือน16บาทนั่นเธอได้ตั้ง20บาทเข้าสารนก็ไม่ต้องซื้อเธอกลายเป็นพุทธมารมากะคนเข้าถึงพุทธศาสนาอย่างเคร่งครัด หลังจากนั้นแล้วผมขอเรียนจากอาจารย์สุขชอบใจมากเอาคนที่กำลังทำบาปกินเหล้าแล้วก็เอาคนที่กำลังทอดแหมาทำได้ผมก็คิดว่าบรรดาญาโยงของผมต้งไหลท่านก็มีความดีกว่านั้นมากกำลังใจท่านสมบูรณ์แบบโดยศรัทธามีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาท่านก็ต้องทำได้ เวลาความรู้ที่เรียนผมบอกไว้เลยผมไม่ปกปิดาะหลักสูตรจริงๆที่ผมปฏิบัติมาเรียนมามันยากเหลือเกินยากสำหรับผมจะลืมว่าผมบทเกือบสองเดือนจริงทำได้ขบันดายญยกโยมพทธบริษัทนั้นหลายที่นั่งที่นี่เดโปรดจะท้อใจมาทำกันแค่สามสี่วันบางคนบอกนานเต็มทีอันนี้ บางคนไม่เคยเลยทำวันเดียวไม่ได้ก็มาเศร้าซีบอกขอยหาหลักสูตที่ง่ายกว่านี้ได้ไหมว่าทุกคนก็บอกว่าทําวันเดียวผมสองเดือนเกือบสองเดือนผมไม่บน่นแต่เพื่อนพระที่บวชด้วยกันบางท่านบวชทำถึงสามสิบปีถ้าไม่ได้ตายไปก็เยอะเขาตั้งใจทำจริงฉะนั้นบรรดาญาโยมพุทธบริษัทชายหญิงและบรรดาเพื่อนพิสุสมณี ที่นั่งอยู่ที่นี่ทั้งหมดให้ภูมิใจในตัวเองว่าเรามีความสามารถถึงแม้ว่าจะเล็กน้อยแล้วก็หมดความสงสัยในเรื่องนรกสวรรค์นิพพานปรมโลกหรือว่าตายแล้วเกิดไม่จําเป็นต้องไปเชื่อคําสั่งสอนปรมปราหรือว่าที่ผิดขึ้นมาใหม่ว่าสวรรค์ไม่มีนรกไม่มีเทวดาไม่มีตายแล้วศูนย์เราจะไปเชื่อเขาทำไมในเรื่งเราพบกันแล้ว หลักสูตรนี้เป็นอย่างนี้ครับ <c oughs> หลักสูตรของครูอันดับแรกต้องท่องอิติปิโสทั้งบทให้ได้ก่อนความจริงอิติปิโสทั้งสามห้องเนี่ยที่นั่งที่นี่ทั้งหมดไม่มีใครต้องท่องว่าได้แล้วอิติวิโสนี่สําหรับไว้ทำน้ำมนต์แต่ว่าเวลาจะทำน้ำมนต์ครูจะต้องเจอพระพุทธเจ้าก่อน ขอ,อกำลังพุทธบารมีช่วยธน,นมนต์ถ้าจะถามว่านมน์ทำทำไมอันนี้เต็มมาตรานะครับนมนเขาจะพรมเวลาก่อนฝึกพอเริ่มจะฝึกก็ก็พรมนมนกันผีแทรกกันอารมณ์หลงพอเลิกประกาศเลิกก็พรมนมนอีกครั้งหนึ่งแล้ก็อสาหรับครูใช้คาถาภาวน,นาวัานนะโมขุทาย เวลาทูบเข้าไปหาตุ๊สิบตุ๊ของหอมให้ชื่นใจแล้วจะไฟไฟไปสองที่หน้าใช้คาถาวันโมหุทายะเพื่ออาศัยบารมีพระเจ้าสี่พระองค์กับพศรีอานิยะเมกไตรั้งสี่องค์นี้ช่วยสงเคราะให้เขาสว่างไปได้แล้วก็สำหรับข้าครูข้าครูต้องมีจะลืมว่า ของที่บูชาครูคือทูบสามดอกทูบเล็กๆกก็ได้แล้วก็เทียนหนักบาทหนึ่งเล่มแล้วก็มีเงินมีดอกไม้สามดอกดอกระศีคือดอกไม้สามสีเงินหนึ่งสลิง <c oughs> สำหรับเงินหนึสลึงนี่ผมก็เลยเคยศึกษากับพระท่านท่านบอกว่ายาไปทิศว่าจะต้องให้เราเสียเงินเลย เงินหนึ่งสลึงได้หนึ่งบาทเขาเสียไม่ได้เขาก็จงอย่าเดียกับเราเราก็กินไม่ได้ใช้ไม่ได้เงินจำนวนนี้จะต้องอไปซื้อของถาวายพระเสื้อหายก็ได้ซื้ออย่างอื่นก็ได้ไปก่อสร้างก็ได้ให้เป็นบุญบกุศลบางเงินที่ทุกคนทําจะได้เป็นการตัดโลภะค,ความโลภเป็นทานบาบรมีและเป็นจาคานอุสติอย่าทําทุกครั้งต้องใช้เงินหนึ่งสลึงทั้งหมดเลยเขียน ทำว่านาโมทายะลงในแผ่นกระดาษแล้วพับเป็นสามเหลี่ยมให้คนนั้นถือปิดหน้าไว้แล้วก็ภาวนาวนาาาาันมะพาทะนี่วิธีการสอนมีเท่านี้นะครับไม่มีอะไรมากเรื่องการฝึกเต็มัตราเวลาเธอทำได้จิตใจชาญสมาบัติเธอยังไม่เรี่ยวก็ติดต,ตึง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 ตกขาวเป,ปะปะเปะปะอันนี้ต้องช่วยถ้ามือที่บนนมืออยู่ ตีหน้าอกให้จับมือมาวางที่เข่าทั้งสองข้างวางความลงไปหาเขา่าที่เป็นอย่างนี้แต่ที่เวลาฝึกถ้ามีผู้หญิงพระเราจับมือไม่ได้ก็ต้องมีผู้หญิงสักคนหนึ่งถ้าผู้ชายมาจับมือมันก็จะมไม่สวยก็ต้องใช้ผู้หญิงอีกคนหนึ่งมาช่วยกันจับมือกผ,ผู้หญิงลงเมื่อเรียนแล้วแต่ปรายก็ว่าท่านบอกไม่ต้องมีเล่า แต่ผมฝึกษามาแล้วเมื่อศึกษามาแล้วเวลาที่จะมาปิบัติเมื่อก่อนนี้มาปีศูนย์แผมลองมาแนะนำกับคนได้ประมาณสามสิคนภาคเหนือนี่นะแต่ตอนนี้ผมอยู่ใต้ใต้สอนได้เยอะแต่ว่าทุกคนไม่มีโอกาสงไปถึงพรมนี่น้อยเต็มทีครับส่วนมากไปแค่สวรรค์ ไปไดรกได้ไปสวรรค์ได้กำลังที่ถึงพหมมีน้อยแต่ถึงนิพพานจริงๆเกือบจะมีไม่กี่คนเพราะว่าสอนตามแบบฉบับของครูต่อมาผมก็คิดว่ากำลังใจของบรรดาญาโยมพทุทธบริษัทสะอาดไม่พอผมก็คิดในใจว่าเราเป็นสาวกข,ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ความรู้อย่างนี้เขตเบื้องต้นไปถึงแล้วปลายๆต้องไปได้ต่อมาก็มาปฏิวัติใหม่ให้ทุกคนตั้งใจสมาทานศีลเมื่อสมาทานศีลให้สมาทานด้วยความเคารพเมื่อสมาทานศีลด้วยความเคารพแล้วหลังจากนั้นก็แนะนำในะอริยสัจเบา,เบา ให้มีความรู้สึกว่าทุกคนที่เกิดมานี่เป็นมนุษย์มันเป็นทุกข์ไม่มีอะไรเป็นสุขให้เข้าใจเรื่องความทุกข์ตามความเป็นจริงว่าหิวก็ทุกข์หนาวก็ทุกข์ร้อนก็ทุกข์ป yes. ่วยไข้มาสบายก็ทุกข์มีความปรารถนาไม่สมหวังก็ทุกข์มันทุกข์ไปทุกอย่างความป่วยไข้มาสบายก็ทุกข์ความแก่ก็ทุกข์ความรัดร่าจะของรักของชอบใจก็ทุกข์ความตายก็ทุกข์ ถ้าเรายังต้องการเกิดเป็นมนุษย์อยู่อีกเราจะมีทุกข์หาที่สุดไม่ได้ดีไม่ดีทําบาปท,ที่เดียวไปในรกให้ตัดสินใจว่าขึ้นชื่อว่าการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเราไม่ต้องการมันอีกการเป็นเทวดาหรือผมเป็นสุขก็สุขชั่วคราวไม่สุขนานหมดบุญาสนาบารมีก็ต้องพุ่งเหลาลงนรกเราไม่เอาเราหนีเลยเราจะไปนิพพาน ให้ทุกคนตัดสินใจว่าต้องการจุดเดียวคือนิพพานแล้วก็ทิ้งเจะวะให้เกิดความมั่นใจหลังจากนั้นก็กระดาษปิดหน้าให้ภาวนาวนาภาภาันมะพาทะและเวลานั้นทั้งหมดขอทุกคนจงอย่าห่วงอะไรทั้งหมดแม้แต่ชีวิตแร่างกายมันจะตายเวลานี้ก็ฉ่ง่งเราไม่ห่วงแตดสินใจให้แน่นอนเฉพาะเวลา หลังจากนั้นก็แนะนำว่าจงย่ายุ่งกับนิวรณ์ห้านิวรณ์ห้าอย่างมันมีห้าอย่างแต่เราไม่นึกถึงมันเลยนึกถึงอย่างเดียวคือคำภาวนาก็ลมให้ใจเข้าออกให้ใจเข้านึกวนานะมาใจออกเดี๋ยวพาถะตอนนี้บรรดาเพื่อนบิสุทมนเนมมีผลเกินคาดมีการคล่องตัวประแสงสว่างพวงมหากายเทพเห็นพระพุทธเจ้าชัด ็เลยบอกทุกคนเกาะชายเขาติดตามพระพุทธเจ้าไปจะบอกเกาะชายสังกติไม่ถูกเวลานี้ทุกคนต้องการปฏิพาน์พระพุทธเจ้านิ่มตามพาปฏิพานทุกคนถึงนิพานหมดแต่มีสภาพแจ่มใสแพรวคราวยับชัดเจนแจ่มใสเหมือนกลางวันเวลาเที่ยงอรบรรดาททานพุทธบริษัทนี่การแก้ไขนิดเดียวสามารถพบนิพานได้ แต่ว่าคนที่ฟังนี่เองจะหาผมบ้าก็ได้นะนิพายเขาศู์ของเขาศูนย์ก็ช่างแต่ในพระไตรปิฎกไม่ศูนย์และการปฏิบัติของวเราก็ไม่ศู์เราเชื่อของเราดีกว่าเอารบรรดาท่านอย่างไรทัญญาณบอกเวลาสองเครื่องบอกเลิกทอบหมดเวลาแล้วก็ต้องขอหยุดก่อนลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พี่พัฒนะมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาแานพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี